ต่อให้คุณบอกว่าคุณสนใจเรื่องการทำธุรกิจแล้วก็เรื่องการตลาดเนี่ยแต่ถ้าคุณไม่เอาเรื่องแบรนด์เลยเนี่ยพูดง่ายๆว่าไม่พยายามใช้มันเนี่ย ในระยะยาวเนี่ยบอกเลยนะครับว่าเหนื่อย เพราะว่าคู่แข่งเนี่ยเขาจะทำได้น่าสนใจกว่าคุณผมก็อยากให้คุณได้ลองใช้วิธีที่เรียกว่า brand personality หรือว่าการทำเรื่องของบุคลิกของแบรนด์มันมีหลายคนนะครับเพื่อนพี่หรือว่าลูกค้าหลายท่านที่ผมได้รู้จักเนี่ยบางทีโดนข้อมูลผิดๆไปในเรื่องของการทำแบรนด์แล้วก็เอาไปใช้ต่อไม่เป็นก็เลยทำให้เรื่องของการทำแบรนด์สำหรับเขาเนี่ยมันเกิดความไกลตัวรู้สึกแบบไม่โอเคไม่ work อะไรเงี้ยกลายเป็นเรื่องที่ยากเกินไปทำให้เขาใส่ใจเรื่องคำว่าแบรนด์น้อยลงไปทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยในระยะ 20 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องของการทำแบรนด์เนี่ยมันเป็นเรื่องที่มีประโยชน์แล้วก็เป็นเรื่องที่อยู่ในยุคสมัยจริงๆในปัจจุบันเนี่ยแบรนด์ที่เป็น global brand หรือว่าแบรนด์ดังๆหลายๆแบรนด์เนี่ยใช้วิธีการในการสร้างสินค้าหรือบริการให้เหมือนกับคนจริงๆเอาความรู้สึกใส่เข้าไปเอาการสัมผัสให้เหมือนกับมีความสัมพันธ์กันอย่างกับมีชีวิตเข้าไปอยู่ในตัวแบรนด์พอเขาทำแบบนี้ปุ๊บแล้วอ่ะแบรนด์มันก็ใช่ไหมมันก็ลงลึกแล้วก็ทำให้คนเกิดความประทับใจง่ายขึ้นดังนั้นถ้าเกิดวันนี้คุณเป็นเจ้าของกิจการหรือว่าคุณเป็นนักการตลาดหรือแม้กระทั่งเป็นนักขายหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่ว่าไม่เข้าใจคำว่าแบรนด์เนี่ยก็น่าเสียดายวันนี้ก็เลยเชิญชวนเพื่อนๆทุกคนมาคุยกันเรื่องของบุคลิกแบรนด์เนี่ยมันมีความสำคัญยังไงที่จะทำให้ธุรกิจหรือบริการของเราเนี่ยเติบโตแล้วก็มีลูกค้าที่ชัดเจนมากขึ้นจริงๆจากประสบการณ์ผมเนี่ยวิธีการทำแบบนี้จริงๆแล้วมันแยบยลกว่าการที่เราไปพูดตรงๆอีกมันทำให้เรามองเห็นกลุ่มลูกค้าเราได้ชัดเจนมากขึ้นสะท้อนคนที่สนใจสินค้าหรือบริการเราได้ดีกว่าจริงๆอยากชวนคุยสนุกๆเพราะว่าเรื่องของการทำ character แบรนด์หรือว่าบุคลิกของแบรนด์เนี่ยมันมีมุมที่ทำให้เราเห็นได้เยอะแยะมากมายเลยขอเริ่มต้นจากแบรนด์ระดับโลกก่อนแล้วกันนะแบรนด์ Dove หลายๆคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับก็เป็นแบรนด์ที่แบบมีชื่อเสียงใช่ไหมแล้วก็หลายๆแคมเปญเนี่ยมันเป็นที่ฮือฮาแบรนด์ Dove เนี่ยเป็นแบรนด์หนึ่งที่คนทำแบรนด์ส่วนใหญ่เนี่ย หรือนักทำโฆษณานักสื่อสารเนี่ยใช้เรียกว่าเป็นกรณีศึกษาเลยก็เรียกว่าได้เพราะว่าเขาสร้างแบรนด์ให้มันมีทัศนคติ สร้างแบรนด์ให้มีมุมมองซึ่งมันเป็นจุดอะไรที่แบบพูดตรงๆว่ามันลึกมาก แบรนด์ Dove เนี่ยพูดในมุมที่เขาเรียกอะไรเป็นความงามจากภายใน ซึ่งปกติแล้วแบรนด์ที่เป็นเรื่องความงามส่วนใหญ่เนี่ย เขาก็พูดอะไรที่ basic ใช่ไหมเป็นความงามจากภายนอกอะไรที่เราเห็นสัมผัสได้แต่ Dove เนี่ยมาลึกเลยเรียกว่าเป็นตัวแม่เลยดีกว่าเอามุมมองเอาทัศนคติเอาความเชื่อเอาความบริสุทธิ์เอาความโปร่งใสเอาความมั่นใจที่อยู่ข้างในเนี่ยใส่เข้าไปแล้วมันก็เลยทำให้เราเห็นชีวิตของความเป็นแบรนด์แบบ Dove เนี่ยมันลึกซึ้งมันทำให้คนที่เป็น ลูกค้าหรือว่าเป็นผู้บริโภคเนี่ยเกิดความเลื่อมใส ซึ่งอันเนี้ย Dove เนี่ยพูดง่ายๆว่าทำตรงนี้ชัดเจนมาก บุคลิกของแบรนด์ก็ออกมา เรียกว่าเป็นแนวแบบบริสุทธิ์ มีความเป็นฮีโร่จะเรียกว่าเป็น innocent hero ก็ได้ อันเนี้ยมันก็น่าสนใจแล้วก็ทำให้เราสามารถที่จะอินกับมัน แล้วก็เป็นลูกค้าที่คิดแนวทางแบบนี้คล้ายกับ Dove แบรนด์ต่อไปที่อยากจะพูดก็คือแบรนด์ Apple นะครับ จริงๆก็เบื่อมาก <laughs> Apple เนี่ย เป็นแบรนด์ระดับโลกที่ทุกคนเนี่ยจะยกมาเป็นกรณีศึกษา แต่ว่ามันก็จริง ๆ แล้วมันก็สำคัญนะ เราก็อาจจะต้องสังเกตเข้าไว้นิดนึงอะไรเงี้ย แบรนด์ Apple เป็นแบรนด์ที่สะท้อนความเป็นนักสร้างสรรค์ชัดเจนมากๆ ทุกคนเห็นอยู่แล้ว ความสร้างสรรค์ของ Apple เนี่ยมันลงกินลึกไปไม่ใช่แค่เรื่องของสินค้า มันไปจนถึง staff มันไปจนถึงร้านค้าทุกๆ อย่างเลยที่เขาแสดงออก มันมีความเป็นผู้นำเทรนด์ มันมีความเป็นมินิมอล มันมีบทบาทบางอย่างที่เรารู้สึกว่า ถ้าเราใช้แบรนด์แบรนด์นี้แม่งเท่ใช่ไหม แต่จริงๆ แล้วตอนเริ่มต้นน่ะแบรนด์ Apple เนี่ยไม่ได้สะท้อนความเป็นนักสร้างสรรค์นะครับ ตอนนั้นเขาพยายามจะบอกว่าเขาว่าเป็นนักล้มล้างนักปฏิวัติด้วยซ้ำเพราะว่าในก่อนหน้านี้คอมพิวเตอร์ที่เราคุ้นเคยมันก็จะเป็นภาษาอะไรที่ยากๆใช่ไหมเป็น PC ต้องป้อนโค้ดป้อนอะไรเขามาเพื่อที่จะให้ตลาดเนี่ยมันถูก kill ออกไป อันนั้นเนี่ยก็เป็นวิธีการในการสร้างกลยุทธ์ในการสื่อสารของ Apple ในช่วงแรก แต่ปัจจุบันเนี่ย Apple ก็เปลี่ยนตัวเองมาเป็นแนวแบบนี้แหละ สร้างสรรค์แล้วก็มีความหรูขึ้น มีความ luxury ขึ้น ถ้าเราอยากจะหาแบรนด์ที่มีความเป็น เทรนด์ด้วยมินิมอล ครีเอทีฟ มีความเป็นสมัยใหม่ ความเป็นนักสร้างสรรค์ ต้องยอมรับว่า Apple เนี่ย ทำทุกสัดส่วนแบบชัดเจนมาก แล้ววิธีการสื่อสารของ Apple มันเป็นอะไรที่ modern ฉะนั้นก็ เราก็จำเป็นต้องเรียนรู้จากเขา นะแล้วก็วิธีการใช้สัญลักษณ์ต่างๆของ Apple ที่เอามาสื่อทั้งในเรื่องของสินค้าหรือบริการเนี่ยผมว่ามัน ทำให้เราเข้าใจ บุคลิก ในตัวตนของสินค้าบริการแบบ Apple ได้ดีมากๆนะบางทีมันก็ดูหยิ่งๆนะ แต่เราก็ชอบใช่ไหมเพราะว่าเวลาเราใช้ สินค้า Apple แล้วเรามีความรู้สึกเหมือนแบบตัวเราเท่ไปด้วย อันนี้เป็นเรื่องของตัวตนของแบรนด์ที่เขาลึกซึ้งแล้วก็แบบไปถึงจุดนั้นแบบได้แบบทุกจุดเลยเนาะตั้งแต่สมัยก่อนที่สตีฟ จ็อบส์ยังอยู่ ก็จนมาถึงปัจจุบันถึงแม้จะเปลี่ยนเป็นทิมคุกแล้วแต่ความสร้างสรรค์ แล้วทุกวันนี้ก็มีความเป็น luxury เข้าไปอีกเนี่ยมันยังไม่จืดจางลงไปเลย จริงๆมีอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจในเรื่องของการสร้างบุคลิกแบบ Apple นะครับ เพราะว่า Apple เนี่ยเขา ทำให้เราเห็นเรื่องของการมี character ใหม่ๆซ้อนเข้ามา อย่างเมื่อก่อนตอนเริ่มต้น Apple ก็ไม่ได้เป็นแบรนด์ที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์นะ ตอนนั้นเหมือนแบบมันมีแบรนด์ PC ใช่ไหม Microsoft อยู่หรืออะไรเงี้ย Apple ก็เข้ามาเพื่อที่จะแบบสู้กับ PC ก็มีเป็นลักษณะแบบว่าเป็นผู้ท้าทายผู้ท้าชิง เป็นแบรนด์แบบปฏิวัติวงการอะไรอย่างเงี้ยนั้นความแรงของการที่แบบเราเป็นแบรนด์ที่เป็นแบรนด์ใหม่เนี่ยเขาใช้จุดนั้นนะเป็นจุดที่แบบว่าสู้ คู่ต่อสู้มากกว่าเรื่องของการคิดสร้างสรรค์เนาะจนกระทั่งแบรนด์ PC หรือว่าแบรนด์ที่เป็นคู่แข่งเนี่ยมันเริ่มบางลงไปเนี่ยเขาก็เน้นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์เน้นเรื่องของการเป็น Luxury เข้ามาเยอะขึ้น อันต่อไปที่อยากคุยก็เป็นแบรนด์ที่ชื่อว่า PayPal นะครับ PayPal เนี่ยเป็นแบรนด์ที่จริงๆแล้วมาในยุคแรกๆเลยของแบรนด์สตาร์ทอัพที่ต้องการที่จะแบบเข้ามา disrupt ธุรกิจเดิมๆ เพราะว่า PayPal มันเป็นธุรกิจด้านการเงินใช่ไหมเพราะนั้นการที่เขาประกาศตัวให้รู้เลยว่าการเงินในยุคใหม่ที่ไม่ต้องเป็นเงินสดแล้วเนี่ยแต่ไม่ต้องใช้ธนบัตรเนาะแต่เป็นการโอนเป็น digital money เนี่ยเขา จะต้องเข้ามาแทนให้ได้อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นมันก็เป็นอารมณ์ประมาณแบบ character แบบ ฆ่าของเดิมอะ <laughs> ล้างของเก่าให้สิ้นไปอะไรเงี้ยเป็นสาย disrupt โดยแท้เลย ซึ่ง ถ้าคนชอบพวกแบรนด์ที่เป็น disrupt จะเห็น character พวกนี้อยู่แล้ว Tesla Google หรือ Apple ยุคแรกเหมือนที่คุยไป พวกนี้เขาจะต้องสามารถที่จะ kill คู่แข่งเดิมที่เป็นแบบเดิมออกไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้น PayPal ก็เป็นอันนึงที่เราชอบ แล้วก็มีความชัดเจนในเรื่องของการสร้าง character แบรนด์แบบนี้ แบรนด์ต่อไปก็เป็นแบรนด์ Starbucks คล้าย Apple เลยไม่ได้อยากพูดบ่อยแต่โอเคมันก็จริงๆ มันก็เป็นเคสที่เราเข้าใจกันง่ายนั้นขอพูดไว้นิดนึง Starbucks เป็นแบรนด์ที่ให้ความอบอุ่น ให้ความทันสมัย มีความน่าลอง มีประสบการณ์ใหม่ๆ ให้ลูกค้าเข้าไปได้ ชิมได้ซื้อของได้ใช้เวลาใช้ประสบการณ์อยู่ ในขณะเดียวกันแบรนด์ Starbucks ก็ยกระดับของคนที่กินกาแฟด้วย ทำให้เรามีประสบการณ์ใหม่ๆ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ Starbucks เนี่ยเหมือนกับเปลี่ยนมุมมองของคนกินกาแฟ ความตั้งใจของบาริสต้าที่ทำกาแฟให้เรากินหรือว่าร้านที่มันนั่งแบบนั่งได้นานๆอ่ะมีวัฒนธรรมแบบไปนั่งทำงานในร้านกาแฟอ่ะอันนี้มันก็เกิดมาจากร้าน Starbucks นี่แหละคิดว่านะ เขาก็สามารถที่จะดึงจุดต่างๆ เหล่านี้ขึ้นมาเป็นจุดแข็งเป็นจุดสื่อสารเป็นจุดที่เราสัมผัสได้ ไปนั่งชิลซึ่งแต่ก่อนเราก็ไม่ได้นั่งชิลร้านกาแฟนะมันไม่มีให้นั่งใช่ไหมยุคก่อนก็ถ้านั่งชิลก็ต้องไปโรงแรม หรืออาจจะนั่งอยู่บ้านอะไรเงี้ยห้องรับแขกอะไรเงี้ย อันเนี้ยก็เป็นบุคลิกที่แบรนด์ Starbucks พยายามใช้ในลักษณะพื้นๆมันน่าจะเป็นแบบ everyman นะเป็น friend เป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าในจุดต่างๆเขาก็มีทั้งความเป็นความสมัยใหม่นะความ modern มีความเป็น explorer ด้วย แล้วก็ให้ความรู้สึกแบบเป็นผู้นำเหมือนกันบางจุด เราอาจจะดูวิธีในเรื่องของการใช้ เรื่อง element ต่างๆที่เกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสีสัญลักษณ์โลโก้อะไรพวกนี้ใช่ไหมทำได้ดีทำได้แบบโดดเด่นนะครับ แล้วก็อีกแบรนด์หนึ่งที่อยากจะพูดไว้ก็คือแบรนด์นีเวียนีเวียเป็นแบรนด์ที่อยู่เมืองไทยมานานมากถ้าย้อนกลับไปตั้งแต่สมัยแบบ30 ปีที่แล้วแบรนด์นีเวียก็มีโฆษณาในบ้านเราแล้ว แล้วก็มีความเป็น modern มากๆสมัยก่อนโฆษณาของนีเวียเนี่ยพูดถึงในเรื่องของความใส่ใจในเรื่องผิว ความห่วงใยเรื่องของสุขภาพผิวนี่แหละ สุขภาพ ร่างกายด้วย มีความทันสมัยมีความอ่อนโยนอันนี้จะเป็นจุดเด่นของการนำเสนอหรือการสื่อสารของแบรนด์นีเวียเลย แล้วก็ยังสามารถเข้ากับ ความเป็นครอบครัวได้ด้วยอันนี้เป็นจุดเจ๋งอันหนึ่งของนีเวียคือมันไม่ได้ดูเซ็กซี่ไปหรือมันไม่ได้ดูแบบว่าเฉพาะกลุ่มเกินไปแต่มันกว้างมากพอที่จะสามารถเป็นสินค้า mass ประเภทหนึ่งที่คนที่จะต้องดูแลผิวหันหาอะไรไม่เจอนีเวียก็เป็นคำตอบหนึ่งสำหรับการที่เราสนใจเรื่องผิว อยากพูดแบรนด์ไทยบ้างอะแบรนด์ไทยเนี่ยในใจผมที่ผมชอบมากๆเลยก็คือแบรนด์สิงห์ตั้งแต่เด็กจนโตมาจนถึงวันนี้สิงห์เนี่ยพูดในเรื่องของการเป็นความเป็นไทยใช่ไหมความ modern ความภูมิใจที่เราเป็นคนไทยอะไรเงี้ยผ่านวัฒนธรรมผ่านการใช้ชีวิตผ่านสินค้าตัวเองจนกระทั่งแบบมาถึงจุดหนึ่งที่เขาใช้เรื่องของไลฟ์สไตล์ใช้ความทันสมัยต่างๆเข้ามาผสมผสานมีอัตลักษณ์ชัดเจนเนี่ยอันเนี้ยโอ้โหแบบชอบมากแล้วยุคตอนผมเป็นวัยรุ่นเนาะเขาเอาดนตรีที่เป็นดนตรีแบบบลูส์มาใช้ในโฆษณาอะไรเงี้ยสิงห์ก็สามารถที่จะสร้างตัวตนสินค้าตัวเองเนี่ยให้เบียร์ธรรมดาธรรมดาหรือมันกลายเป็นเบียร์เท่ๆของคนที่อยากกินอะไรเงี้ยอันนี้คือการทำบุคลิกแบรนด์ที่ถือว่าโคตรเจ๋งอะแล้วมีความทำให้เราอยากติดตามอยากเห็นทุกการสื่อสารของเขาถึงแม้ว่าปัจจุบันเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมนะเพราะมันเป็นโซดาเป็นอะไรอย่างงี้ใช่ไหมรู้สึกว่ามันก็ดูสนุกดูบ้านลงไปแต่ว่าเขาก็ยังไม่ทิ้งความเป็น modern แล้วก็มีลักษณะที่เป็นความเป็นไทยอะปนอยู่ในนั้นอยู่ตลอดเวลานี่คือความเจ๋งของแบรนด์สิงห์อาจจะเรียกว่าเป็นถ้าเป็น personality ก็เป็นแบบ friend เป็น everyman เป็น explorer ก็ได้เท่ดีชอบชอบชอบ แบรนด์ไทยอีกอันหนึ่งที่ชอบก็คือแบรนด์บาร์บีคอน <laughs> ลืมไปแล้วว่าแบรนด์บาร์บีคอนจริงๆมันชื่อว่าบาร์บีคิวพลาซ่านะจำได้แล้วว่าเป็นชื่อบาร์บีคอนเดี๋ยวนี้เหลือก้อนแล้วด้วยซ้ำ แบรนด์บาร์บีคอนเนี่ย น่าจะเป็นแบรนด์แรกๆเลยที่เอาความเป็น ตัวมาสคอต มาเล่นในเชิงที่แบบสร้างความสัมพันธ์ แบบที่เห็นเป็นรูปธรรมเนาะ แล้วก็ rebrand ตัวเองมาด้วยวิธีการที่ใช้ตัวนี้แหละ คือกล้าก็ต้องยอมรับว่าเขากล้าแล้วก็ทำได้สนุกทำแล้วก็คนก็อินแล้วก็ มีคนไปตามจริงๆอันนี้มันเป็นเรื่องที่มันไม่ใช่ทุกคนทำได้ <laughs> ก็กิจกรรมของการสร้างให้ก้อนมันมีการสื่อสารกับคนอย่างต่อเนื่องอันนี้ก็เขาก็ทำได้ดีนะคนจำได้ด้วยแล้วก็บุคลิกของแบรนด์ก็เด่นด้วยบาร์บีคอนก็น่าจะเป็นแบรนด์หนึ่งที่คนไทยชอบมีลักษณะความเป็นเพื่อน เวลาเราอยากไปกินร้านอะไรสักร้านหนึ่ง ก้อนก็โผล่ขึ้นมานะ แล้วมันก็มีความผูกพันกับผู้บริโภค อีกแบรนด์หนึ่งที่อยากพูดก็คือแบรนด์ MK แบรนด์ MK ก็เป็นแบรนด์ร้านอาหารไทยที่มีลักษณะความสนิทสนมแบบคนไทยมีความเป็นครอบครัว ใช้เพลงใช้ท่าเต้นของสตาฟทำให้เกิดการจดจำการนำเสนออาหารเมนูที่เราคุ้นเคยอ่ะตั้งแต่เด็กๆสะดวกสะอาดง่ายไม่แพงของที่มีคุณภาพอันนี้เป็นหัวใจหลักเลยซึ่งผู้บริโภคไทยหรือว่าลูกค้าไทยเนี่ยมีตรงนี้เป็นพื้นฐานซึ่ง MK ทำได้ดีมากๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ MK มีความโป้งชึ่ง แบบน่ารักกำลังดี เราชอบอันนี้คือนั้นมันก็จะออกมามีความผสมผสานบนความเป็นไทยแต่ได้ใจดูแลสุขภาพมันไม่ล้าสมัยแต่ในขณะเดียวกันก็ไปกับเรา ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆให้เพื่อนๆได้ลองเอากลับไปนั่งทบทวนคิดดูถ้าเกิดกำลังทำธุรกิจทำแบรนด์อยู่ หรือว่าทำสินค้าหรือบริการอยู่เอ๊ะเราจะต้องเลือกบุคลิกแบบไหนดีนะอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะอัดเรื่องที่มันเป็น character หรือว่า archetype ของแบรนด์เนาะที่มันมีหลายๆแบบอะไรเงี้ยเพื่อที่จะให้ทุกคนเนี่ยลองเอาไป match กับแบรนด์ของเราการทำเรื่องของ character แบรนด์หรือว่าบุคลิกแบรนด์เนี่ยจะบอกให้ไว้เลยว่ามันเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆแล้วก็เป็นเรื่องที่เราห้ามมองข้ามไปนะถ้าเราไม่ทำแล้วเราขายได้สินค้าหรือบริการที่แบบมีเรื่องราคากับโปรโมชั่นอย่างเดียวบอกเลย เอามากนะ แล้วเดี๋ยวแข่งเขาไม่ทันก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับ channel ที่ชื่อว่าแบรนด์ชัดๆฝากกดไลค์แชร์เม้น Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานด้วยนะครับ ลาไปก่อนเนาะเจอกันใหม่สวัสดีครับ